ฉันจากไปพวกเธอคงไม่คิดถึงฉันนะ ฉันไม่อยากอยู่แล้ว ฉันเหนื่อย วันนี้ได้คุยสนุกสนานกับพี่กับน้อง ได้คุยกับเพื่อนกับพี่กับน้อง ฉันขอโทษ ที่ฉันอ่ำไปและความสุข ฉันเหนื่อย บอกตรงๆนะฉันเหนื่อยมาก ใครไม่เป็นฉัน เธอไม่รู้หรอก ฉันร้องไห้ เจ็บใจ โคตรน้อยใจกับตัวเอง ฉันรักทุกคนนะ ฉันร้องไห้
1 2 1 2 1 2. 'Cause I need peace of mind to help me grow through these trying times. Catacombs hold the hope for better tomorrows that steady dying. I'm singing though they clip my wings, jump from the cage and started climbing. Icarus, you lucky bastard. Your descent was better than the hell that I'm in. Venus that I am though, of course I started an uprising. Leeching off you maggots never seem appetizing. Shit. 'Cause I need growth while everyone's content with being posted. I wanna be somewhere you can't even mail me the notice. Tired of evil rain, cloud, and heroics. Is that what's at the top of that beanstalk? Riches in gold, or is it more to tame my mean thoughts? I need friends that don't fall off when I am not on. I don't even trust my right arm to not slit at the left when they both should be used to write songs. Ambidextrous, can't even look at the crucifix, 'cause if they lynch Jesus, man, do you know who your Judas is?
This anger could be detrimental, but healing is good for your mental. Damn, it could all be so simple. Damn, it could all be so simple. Every step I take, there's a landmine, but I'm still beautiful in his mind. The land of the free is so flawed. We need a little peace, oh God. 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 We need a little peace, oh God.
We need a little piece of God. We need a little piece of
สมหมายสายประการครับขอบคุณมากๆแหมยังไงก็มีน้ำใจ เราเนาะ รายการเราก็เหมือนพี่เหมือนน้องกันนะเลยจ้ะ เราก็มีความสุขและมีความสนุกสนานด้วยกันนะครับผม ขอบคุณพี่สมหมายสายประการ ขอบคุณที่มีน้ำใจให้กับน้องๆให้กับพี่ๆให้กับทุกๆคนให้กับศิลปินด้วยกันนะครับ จริงๆเลยผมเองก็ไม่รู้จะพูดยังไง ขอบพระคุณที่รู้จักกันมาขอบพระคุณ ขอบคุณครับที่รู้จักผู้ใหญ่คำเกิ่งด้วยนะ ไม่รู้จะเอาคำพูดคำไหนมาพูดให้ พวกน้องๆพี่ๆฟัง แก่แล้ว ไม่มีอะไรให้ ลืมไปเลยแล้วยังไงต่อ อะไรหมอลำอะไร อะไรอะไรจำไม่ได้แล้ว อะไร ถ้าพี่หายจากวงการไลฟ์สด ถ้าน้องคนนี้ หายจากวงการ ไม่ต้องคิดถึงผมนะ ผมแก่แล้ว ไม่ต้องมาที่ถึงผม ไม่ต้องมาเยอะกับผม วันนี้ กะปั้นอารมณ์ให้สนุกสนุก มันกลายเป็นทุกข์ซะแล้ว พี่ร้องไห้ พวกเธอไม่รู้หรอกฉันมีความทุกข์เรื่องอะไรอะ ฉันไม่มีความทุกข์ไม่เป็นหนี้ใคร ฉันมีความสุขต่างหากที่ได้รู้จักพวกเธอด้วย แต่วันนี้ เราเหนื่อยเกินไปแล้ว60 กว่าแล้วคงจะพอแล้ว เนาะ ฉันคงจะทำหน้าที่ของฉันต่อไป ฉันแก่แล้ว คงจะไม่มีผู้ใหญ่ของเกิดแล้วล่ะต่อกันในเฟซ เนาะ คงจะคิดถึงกัน ถ้าฉันผิดฉันขอโทษ โกรธแล้วก็ขอให้อภัยกัน นะ ฉันคงไม่มี หน้าที่ที่มาไลฟ์สดให้พวกเองให้สนุกสนานต่อไปแล้ว บอกจริงว่า เหนื่อย เหนื่อยมาก ขอบคุณ ทุกคนที่เป็นห่วงฉัน ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ เอาแค่นี้พอไหมฉันน้ำตาไม่มีแล้ว ฉันเหนื่อย โคตรเหนื่อยเลยชีวิต เหนื่อยเลย ใครไม่รู้
But I was still beautiful in his mind.
เปิดแม่งมั่วไป
The land of the free so flawed. We need a little peace, oh God. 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 This anger could be detrimental, but healing is good for your mental.
แค่นี้พอแล้วผม ไม่สามารถที่ดำเนินรายการต่อไป ได้
Damn, it could all be so simple. Damn, it could all be so simple.
ต้องขอโทษ ทุกๆคน
Every step I take, there's a landmine.
เอาแค่นี้พอ นะผม
But I was still beautiful in his mind.
ทำใจไม่ได้
The land of the free.
ขอบคุณทุกๆท่านด้วย ผม60กว่าแล้วผมจะไม่สู้ต่อไปแล้วผมพอแล้วผมเหนื่อย แค่นี้พอนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกๆคนด้วย ขอบคุณที่เป็นห่วง